สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับผมก็ได้ทำช่องผมนะพูดถึงเรื่องของนะทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนพุทธศาสนาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะถ้านับนิ้วมาก็ เจ็ดแปด ปีละนะไม่ใช่ว่าทำตามกระแสนะหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าแหมผมทำตามกระแสเกาะกระแสไม่ใช่ผมพูดถึงเรื่องของธรรมะ ในชีวิตประจำวันนะบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการมา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะไปดูนะไอ้ฟังออนไลน์เกี่ยวกับธรรมะนี่แหละนะโดยเฉพาะมีคนดังๆเกิดขึ้นมานะก็ไปฟังดูนะธรรมดาก็ไม่ค่อยสนใจแต่พอดีมีความดังขึ้นมาเลยไปดูมีการกล่าวอ้างถึงพุทธพจน์พุทธวจนะก็น่าสนใจซึ่งจริงแล้วเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนานะการที่บุคคล นะครับกลุ่มบุคคลเนี่ยกล่าวอ้างถึงพุทธพจน์พุทธวจนะ นะเพราะว่าเป็นคำของพระศาสดาโดยตรง แต่สิ่งที่น่าเสียดายนะก็คือการที่อ้างพุทธพจน์พุทธวจนะแล้วนำนะคำอ้างนั้นนะมาอธิบายนะมาแปลความมาตีความมาขยายความแล้วมันบิดเบือนไปจากกฎสัจจะความจริงนะที่พระพุทธเจ้ากล่าวสอนไว้ในพุทธพจน์พุทธวจนะนี่แหละที่เป็นอันตราย นะมันเหมือนกับว่าเรากำลังเดินไปนะทางที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ถูกต้องอยู่แล้วแต่ผู้ที่ไป อธิบายขยายความนะด้านอธิบายไม่ถูกต้องนะไม่ครบถ้วนนะทำให้เราเราดูแผนที่เนี่ยมันบิดเบือนไปทำให้เราหลงทางไปจากเส้นทางที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นจึงเป็นอันตรายนั่นเองนะ โดยเฉพาะนะครับสำหรับคนยุคปัจจุบันที่เป็นชาวบ้านฆราวาสนะคนหนุ่มสาวนะคนวัยทำงานหรือว่าคนเกษียณก็แล้วแต่ เวลาเราเป็นชาวพุทธนะมาศึกษาพุทธศาสนาทุกคนก็ได้ยินคำว่าการบรรลุธรรมการได้ดวงตาเห็นธรรมนะกลายเป็นเป็นพระโสดาบัน ซึ่งแน่นอนเป็นเป้าหมายของชาวบ้านฆราวาสโดยทั่วไป ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนานะทุกคนก็อยากจะบรรลุธรรมแหละนะอยากจะปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานทุกคนโหอยากเป็นโสดาบันหมดเลย ทุกคนอยากจะเกิดไม่เกินเจ็ดชาติและไปนิพพานนะการถือกำเนิดในเจ็ดชาตินั้นเกิดเฉพาะในมนุษย์และเทวดาเท่านั้น นะรวมถึงคุณลักษณะคุณสมบัติของพระโสดาบันนะซึ่งโอ้โหพระพุทธเจ้าได้บรรยายนะพรรณนาไว้เป็นอเนกบรรนันนะซึ่งน่าสนใจแล้วก็ดีมาก จึงมีการนะทำคู่มือโสดาบันขึ้นนะซึ่งนับเป็นเรื่องดีนะถ้ามองในแง่ดีเพราะว่าการรวบรวมนำพุทธพจน์พุทธวจนะนะของพระพุทธเจ้าที่กล่าวถึงเรื่องความเป็นโสดาบันนะคุณสมบัติของโสดาบันคุณลักษณะของโสดาบันนะเกณฑ์การวัดโสดาบันเนี่ยต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้ถือเป็นเรื่องดี ผมก็มีโอกาสเข้าไปอ่านดูนะในธรรมะออนไลน์ต่างๆนะ แล้วก็ฟัง YouTube นะสื่อที่เขาสื่อออกมา ก็เห็นนะจุด ที่เรียกว่าไม่สมบูรณ์นะไม่ครบถ้วนนะในคู่มือโสดาบันนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ความที่มันไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนเนี่ยทำให้คนที่ใช้คู่มือนี่นะถ้าเป็นปุถุชนเนี่ย มีโอกาสที่จะเดินผิดพลาดเข้าใจผิดเข้าใจพลาดแล้วหลงทางไปนะบางทีไปส่องไปส่องมาก็เข้าใจว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วนะเป็นพระโสดาบันแล้วเอ๊ะเราก็เคารพในพระพุทธเจ้าเราก็เคารพในพระธรรมเราก็เคารพในพระสงฆ์นะเราก็เป็นผู้ที่หนักแน่นแล้วนะเป็นผู้ที่มีศีลดีแล้วศีลที่พระอริยะเจ้าเนี่ยนะรักพอใจคือศีลห้าอย่างนี้เป็นต้น หลายคนก็แปลความตีความเข้าข้างตนเอง นะก็เข้าใจว่าตัวเองสงสัยจะบรรลุธรรมแล้วนะเป็นพระโสดาบันแล้ว นะซึ่งตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังนะสำหรับปุถุชนนะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ของจริงยังไปไม่ถึงอริยสัจธรรมยังไปไม่ถึงโลกุตตรธรรมของจริงเพราะฉะนั้นการใช้คู่มือโสดาบันที่ไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็เป็นอันตรายได้เช่นเดียวกันเพราะมันทำให้เราหลงไป คิดว่าเราไปถึงละนะทำให้เราหยุดนะการพัฒนาที่แท้จริงนะไปไม่ถึงของจริงสักทีหนึ่งนะเช่นเราต้องการจะไปดอยตุง นะแต่เราไปถึงดอยสุเทพอย่างเงี้ยเราคิดว่าดอยสุเทพเนี่ยคือดอยตุงนะเราเข้าใจว่าเออมันคล้ายๆกันขึ้นที่สูงเหมือนกันไปทางเหนือเหมือนกัน แต่สิ่งที่ ไปถึงก็คือมันไม่ใช่ของจริงนะไม่ใช่เป็นดอยตุงแต่กลับไปดอยสุเทพแทนเงี้ยเป็นต้น มันคู่มือโสดาบันที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะมีการตัดทอนพุทธพจน์ พุทธวจนะบางส่วนออกไป นะมันถึงไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วรวมถึงมีการตัดอรรถกถาแล้วก็ตัดนะครับอภิธรรมออกไปนะทำให้การอธิบายปรากฏการณ์นะครับของจิตในเรื่องของอริยสัจธรรมในเรื่องของ โลกุตรธรรมในเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ย มันไม่สมบูรณ์นั่นเองนะซึ่งผมได้ทำในหลายคลิปนะแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าคู่มือโสดาบันที่ไม่สมบูรณ์ที่มีการตัดทอนพุทธพจน์ที่สำคัญไปเนี่ย คือตรงนะประโยคเรื่องของมรรคสมังคีนะเรื่องของสัทธานุสารีแล้วก็ธรรมานุสารีซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ไม่ได้ถูกรวมอยู่นะครับใน คู่มือโสดาบัน นะรวมถึง นะมีการนะครับกล่าวอ้างนะถึงโสดานะปฏิมัคคบุคคลก็คือธรรมานุสารีแล้วก็สัทธานุสารีที่มีการละกิเลสนะครับสังโยชน์ นะครับเพียงข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิได้แล้ว นะและเป็นผู้ที่จะไม่ตายในระหว่าง นะที่ยังไม่บรรลุโสดาปัตติผลนะซึ่งก็ไม่ทราบเมื่อไหร่นะแต่ว่าจะไปบรรลุนะโสดาปัตติผลนะเมื่อทำลาย วิจิกิจฉากับศีลพัตตปรามาสแล้วนะแต่เนื้อหาสาระสำคัญก็คือว่าในคู่มือโสดาบันเนี่ยไม่มีกล่าวคำว่ามัคคะสมังคีนะผมไป search ดูไม่พบนะแต่ในพระไตรปิฎกมีนะ เมื่อท่านไปทำการ search นะครับคำว่ามัคคะสมังคีนะมอม้าไม้หันอากาศคอควายคอควายสอเสือมอม้าไม้หันอากาศงองูคอควายสระอีแล้วเว้นวรรคนะครับพระไตรปิฎกนะท่าน search เข้าไปใน Google ท่านจะพบใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะครับในข้อ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองนะครับฉบับภาษาไทย พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สี่มัชฌิมนิกายนะครับมูลปัณณาสอุปมาภิกษุตัดกระแสมารเหมือนโคตัดกระแสน้ำนะครับบรรทัดที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับท่านก็จะพบคำว่ามัคคสมังคีนะธรรมานุสารีแล้วก็สุดแล้วก็สัทธานุสารีนะครับซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะนะครับเพราะว่าในพระไตรปิฎกนั้นขึ้นต้นประโยคว่าดูกรภิกษุทั้งหลายก็แปลว่าเป็นคำกล่าวพระพุทธเจ้าที่กำลังสอนภิกษุทั้งหลายนั่นเอง เนื้อหาใจความนะครับในพระไตรปิฎกนะ ในฉบับนั้นเนี่ยนะครับนะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ลูกโคเล็กที่เกิดในวันนั้นลอยไปตามเสียงโคเมียที่เป็นแม่ ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดีแม้ฉันใดดูกรภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุที่เป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้นที่เป็นธรรมานุสารีและที่เป็นสัทธานุสารี แม้พวกภิกษุนั้นก็ชื่อว่าตัดกระแสมารขวางไปจักถึงฝั่งโดยสวัสดีฉันนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น ข้อความนะประโยคนะที่ผมกล่าวอ้างซึ่งเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับควรจะรวมเข้าไปนะอยู่ในคู่มือโสดาบันนะที่อ้างถึงพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ยด้วย มันจึงจะสมบูรณ์นะครับก็จะมีคำว่ามัคคสมังคีก็คือการนะครับปรากฏการณ์รวมของอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับใน สัมมาสมาธิในขณะจิตเดียว ก็เรียกว่าเกิดโสดาปัตติมรรคจิตเกิดโสดาปัตติผลจิตซึ่งก็จะสอดคล้องกับในพระไตรปิฎกนะที่กล่าวถึงนะโสดาปัตติมรรคบุคคลนะครับคือธรรมานุสารีและก็สัทธานุสารีนะ ผู้ที่เป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้นนั่นเองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคู่มือโสดาบันก็จะถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้นถ้าไม่ถูกตัดทอนพุทธพจน์พุทธวจนะในเรื่องของมัคคสมังคีเรื่องของธรรมานุสารีและก็สัทธานุสารีนี้หายไป นี่คือประการที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเนื่องจากว่าคู่มือโสดาบันนี้อ้างว่าเป็นพุทธวจนะ ก็เข้าใจได้นะครับว่าไม่รวมในเรื่องของอรรถกถาหรือว่าพระอภิธรรมนะแต่ในมุมมองส่วนตัวมองว่าคู่มือโสดาบันเนี้ยนะถ้ารวมเรื่องของอรรถกถาและพระอภิธรรมเนี่ยจะมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในอรรถกถามีการอธิบายถึงกระบวนการของการเกิดมรรคสมังคี นะคือการเกิดโสรถญาณหรือว่าญาณสิบหกนะเมื่อผู้ฝึกฝนเจริญสติภาวนานะครับฝึกสติปัฏฐานสี่นะสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็อริยมรรคมีองค์แปดนะในหมวดธรรมโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการแล้ว เมื่อธรรมะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะครับนะก็เรียกว่าจะเห็น นะครับในวิปัสสนาญาณเนี่ยจะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะในญาณสิบหกเนี่ย นะจะมาถึงญาณที่สิบเอ็ดก็เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ นะคือในขณะนั้นเนี่ยจิตนะจะมองเห็นการเกิดแล้วก็การดับนะไม่ว่าเป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมเนี่ยจิตจะวางความเป็นกลางนะเห็นจิตที่ประกอบด้วยกุศลจิตที่ประกอบด้วยกุศลก็วางความเป็นกลางเขาถึงเรียกว่าสังขารุนะเบกขาญาณคือเห็นสังขารทั้งหลาย นะครับที่ปรุงแต่งนะครับแล้วก็วางอุเบกขาก็คือวางความเป็นกลางนะครับแล้วก็บวกกับญาณคือปัญญาก็คือปัญญานะที่เห็นสังขารทั้งหลายไม่ว่ากุศลอกุศล นะครับเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเนี่ยใจก็วางความเป็นกลางๆนะไม่เข้าไปยึดถือนะทั้งฝ่ายกุศลอกุศล เมื่อถึงสังขารุเบกขาญาณเนี่ยนะก็จะตามมาด้วยสิ่งที่เรียกว่าอนุโลมญาณนะแล้วตามมาด้วยโคตรภูญาณก็คือปัญญาที่รู้ว่าตัวเองกำลังข้ามโคตรนะจากปุถุชนเข้าสู่อริยชนนะครับ เมื่อข้ามโคตรของนะครับปุถุชนเข้าสู่อริยชนนะในโคตรภูญาณเนี่ยจะตามมาด้วยมรรคญาณนะมรรคญาณก็คือหน้าที่นะก็คือการประหารกิเลสสังโยชน์นั่นแหละขณะที่เกิดมรรคญาณเนี่ยนะครับนะสำหรับผู้ที่ฝึกนะเดินโสดาปัตติมรรคมาก็จะเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้น นะในก็จะเกิดมรรคญาณขึ้นเนี่ยนะในโสดาปัตติมรรคจิตนะแล้วก็ตามมาด้วยนะครับผลญาณนะผลญาณก็คือญาณที่นะเกิดการรู้ผลของการละประหารกิเลสสังโยชน์อย่างเมื่อเกิดโสดาปัตติมรรคจิตละประหารกิเลสสังโยชน์สามแล้วเนี่ยนะก็จะเกิดนะโสดาปัตติผลจิตขึ้นมาซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเกิดผลญาณขึ้นในโสดาปัตติผลจิต นะแล้วก็จะเสวยวิมุตติสุขนั่นเองแล้วก็ตามมาด้วยปฏิเวคญาณนะก็คือญาณที่เรียกว่ารู้แล้วนะว่ากิเลสนะสังโยชน์สามถูกละไปนะเหลือกิเลสอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่ได้ถูกรวมไว้ในคู่มือโสดาบันซึ่งส่วนนี้อยู่ในอรรถกถา นะซึ่งก็คือ เอ่อ เรื่องของโสรสญาณหรือญาณสิบหก รวมถึงนะครับไม่ได้รวมในเรื่องของมรรคจิตผลจิต นะโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตสกิทาคามิมรรคจิตสกิทาคามิผลจิต นะอนาคามิมรรคจิตอนาคามิผลจิตอรหัตตมรรคจิตอรหัตตผลจิตเห็นไหม ก็คือในส่วนของโลกุตตรจิตเนี่ยมีระบุอยู่ในพระอภิธรรม แต่ว่าในคู่มือโสดาบันเนี่ยกลับไม่มีการอธิบายนะที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะของเรื่องของโสดาปัตติมรรคจิตนะครับคืออะไรนะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตนะเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นอย่างไรไว้อย่างชัดเจน พูดง่ายๆคือคู่มือโสดาบันมีการตัดทอนพุทธพจน์ในเรื่องของมรรคสมังคีออกไปมีการตัดเรื่องของอรรถกถาเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหกออกไปมีการตัดเรื่องของพระอภิธรรมนะโลกุตตรจิตนะโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตออกไปผมบอกเลยครับว่าคู่มือโสดาบันเนี่ยไม่สมบูรณ์ นะต่อให้ท่านอ้างว่าเป็นพุทธวจนะนะ นะท่านก็ไม่ควรตัดคำว่ามรรคสมังคีออกไปนะในธรรมานุสารีแล้วก็สัทธานุสารี แล้วก็ไปแปลความตีความนะในเรื่องของการละนะประหารกิเลสสังโยชน์สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียวนะในโสดาปัตติมรรคบุคคลนะไม่ว่าจะเป็นธรรมานุสารีหรือว่าสัทธานุสารีนะเราค่อยเป็นละประหารกิเลสสังโยชน์อีกสองข้อคือศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉาในโสดาปัตติผลบุคคลนะครับ มันจะ ขัดง้างนะกับกฎสัจจะความจริงของอริยสัจธรรมของโลกุตธรรมนะครับซึ่งเป็นอันตรายสำหรับผู้ที่เป็นปุถุชนแล้วนำคู่มือโสดาบันที่ไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนเนี่ยไปใช้ เพราะมีโอกาสที่ท่านจะอ่านแปลความตีความพยากรณ์ตนเอง เข้าอคติของตนเอง ก็สำคัญว่าหรือเรียกว่าหลงแล้วกันนะหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นโสดาบันแต่จริงๆแล้วเป็นโสดาก็เป็นไปได้นะก็ฝากทิ้งไว้เป็นข้อคิดแล้วกันพอดีผมมีโอกาสนะได้เข้าไปศึกษาไปอ่าน บอกว่าอ้างว่าเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะถือว่าเป็นเรื่องดี นะที่มีผู้รวบรวม แต่มันไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์นะเราเพราะถ้าเกิดมีการรวมอรรถกถาแล้วก็พระอภิธรรมเข้าไปนะอย่างชัดเจนก็จะครบถ้วนสมบูรณ์นะทำให้ผู้ที่ใช้คู่มือโสดาบันเนี่ยไม่หลงทางได้ง่ายๆเพราะรู้ว่าตราบใดที่ตัวเองไม่เกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีนะไม่เกิด ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในสัมมาสมาธิในหนึ่งจิตเดียวในโสดาปัตติมรรคจิตนะแล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตเนี่ยนะแล้วก็การละประหารกิเลสสังโยชน์เนี่ยสามข้อละพร้อมกันนะแต่ว่าผู้ที่ทำคู่มือโสดาบันที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยที่อ้างว่าพุทธวจนะเนี่ยมีการไปแปลความตีความขยายความการละประหารกิเลสสังโยชน์ของโสดาปัตติมรรคบุคคลนะเพียงข้อเดียวคือสักกายทิฏฐิ นะโดยที่ไม่ทราบเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยนะเป็นบุคคลที่เป็นมรรคสมังคี แต่ว่าเกิดปรากฏอาการของอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตแล้วเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้นแล้วละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกันนะครับไม่ใช่ละแค่สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียว อันนี้คือความผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะที่ผมฟังดูแล้วต้องมาเตือนกันนะว่าระมัดระวังผู้ที่ใช้คู่มือโสดาบันอาจจะ หลงทางไปหลงว่าตัวเองบรรลุธรรมไปแล้วก็ได้นะซึ่งเป็นอันตรายนะครับทำให้เนิ่นช้าต่อนิพพานนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ